สวัสดีครับ มาแนะนำแอปตัวหนึ่งนะครับ บน Nokia Lumia ห้าสองศูนย์ ตัวนี้เลย Camera สามหกศูนย์ นะครับ ก็เป็นแอปที่เพิ่งลงมาล่าสุด บน Windows Phone ครับ Nokia Lumia ห้าสองศูนย์ ใช้ได้ ได้ไหม ไม่ได้ อ่ะ ไม่เป็นไร ดูแบบแนวตั้งอย่างเดียว Present กันนิดหนึ่งนะครับ Present รูป ปึ๊ด ปึ๊ด ไม่ได้นะครับ ข้ามไม่ได้ คงต้องดูกันต่อไป โอ้โห สตาร์ทเลยนะครับ กว่าจะเข้ามาถึง Start Screen ได้ก็ใช้เวลานิดนึง ก็อย่างที่เห็นครับว่าเป็นฟังก์ชันกล้องนะครับ ก็สามารถ rotate ได้ตามปกติ ใช้ปุ่มด้านบนนี่นะครับ ในการ capture ได้ผมขอ capture อันนี้ก่อนละกัน และถ่ายรูปบุคคล Sweet นี่ครับ แล้วก็อันนี้เป็น Pure Enhance นะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า Enhance Dream Autumn นะครับ ก็จะมีถ่ายในลักษณะต่างๆที่เราต้องการนะครับ ถ่ายในลักษณะแสงแสงรูปแบบแสงต่างๆนะครับเราสามารถปรับลดแสงได้ ความเข้มแสงนะครับ ได้ด้วย เอ่อ แฟลช ตัวนี้ปิดแฟลชไว้ เป็น Retro แสดงว่านี้เปิดแฟลชไม่ได้นะครับ อ่าปึ๊บ ไม่เป็นไรเปิดไม่ได้ใช่ไหมครับก็ เราไปดูภาพที่เราถ่ายไว้นะครับ Photo Diary ถึงว่าที่ถ่ายไว้ภาพเป็นยังไงบ้าง มีภาพอันนี้ด้วยที่ทำไว้นะครับ จากแอปที่แล้ว มีภาพต่างๆที่เราเคยถ่ายเอาไว้นะครับ ก็ แน่นอนว่ามีลูกเล่นเยอะแยะมากมายนะครับบน Camera สามหกศูนย์ นะครับทำให้ภาพ feeling ภาพได้ อรรถรส ในหลากหลายรูปแบบนะครับ ความรู้สึกภาพก็จะเปลี่ยนไปตามลักษณะภาพที่เราเลือกนะครับขาวดำ นะครับ นอกจากภาพที่เราถ่ายตะกี้ที่สามารถเลือกได้ว่าเป็นลักษณะไหนนะครับ ก็ เรามาใช้ที่หลังก็ได้เราถ่ายภาพปกติแล้วก็มาเลือกพวก ธีมต่างๆที่หลังนะครับพวกเอฟเฟกต์ต่างๆที่หลังได้ แล้วแต่เราชอบเลย ก็มีเยอะอยู่นะครับ ตามสไตล์ Camera สามหกศูนย์ เราก็จะได้ภาพ สวยๆน่าประทับใจนะครับ feeling ต่างๆ แล้วก็เซฟ ได้เลยนะครับ อ๋ออาจจะช้านิดนึง เหมือนกำลังโหลดอยู่แต่ว่าหายไปเลยนะครับอ๋อ แสดงว่ากด ตัว นี้ไปแล้วไม่เป็นไรครับเข้าแอปใหม่ ก็เป็นแอปตัวหนึ่งที่ แนะนำครับว่าให้โหลดมาติดเครื่องอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยแอปนี้นะครับ Camera สามหกศูนย์ มันเป็นแอปที่เจ๋งมาก จริงๆ Recommend ครับ ควรมีอย่างยิ่งยวด มีเฟรมต่างๆให้เลือกด้วยนะครับ Camera สามหกศูนย์ ครับแอปนี้ต้องมีเครื่องไว้นะครับ กับ Nokia Lumia ห้าสองศูนย์ ที่ทำให้เครื่องได้เจ๋งขึ้นได้อีกครับ สวัสดีครับ